เวลาเราพูดว่าโรคติดต่อ โรคติดต่อมีผมผมแบ่งเป็นแบคทีเรียกับไวรัสละกันความจริงมีเยอะนะครับ คือแบคทีเรียเนี่ยเรามียาฆ่าเชื้อ แต่ไวรัสเนี่ยอาจจะพอมียาต้านไวรัสบ้าง แต่จริงๆเราไม่มียาฆ่าไวรัส หมายความว่าเวลามันเป็นยุคโควิด มันเป็นยุคฟลูเอ มันเป็นยุคที่เราต้องหาทางทำยังไงให้ภูมิคุ้มกันเราดี คืออย่างสมมติว่าเราไปไปเสี่ยงติดเชื้อแบคทีเรียมาบางคนอาจจะกินยาฆ่าเชื้อไว้ป้องกัน แต่ว่าจริงๆเวลาเป็นไวรัสสิ่งที่เราทำได้จริงๆแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าเราต้องหาทางเสริมภูมิคุ้มกันตัวเอง ถ้าเอาเป็นในแง่ของการดูแลตัวเองก่อนละกัน การนอนหลับเพียงพอตรงเวลายังไงดีกว่าอยู่แล้วถูกไหมครับเทียบกับคนไม่นอนเลยยังไงคนนี้ป่วยง่ายกว่า เรื่องการออกกำลังกายเนี่ยอยากให้ทริคนิดหนึ่งเวลาคนรู้ว่าออกกำลังกายดี มันก็จะเริ่มมีคำว่าออกกำลังกายไม่มีข้อสิ้นสุด ก็ออกกันอยู่นั่นอ่ะบางทีหัวเปียกตัวเปียกกลับมาป่วยกว่าเดิม วันที่ร่างกายโภชนาการการนอนบางอย่างเราไม่พร้อม แต่เราพยายามจะไปบี้ด้วยการออกกำลังกายออกกำลังกายออกกำลังกายดีไม่เคยเถียง แต่ว่าออกกำลังกายที่มากเกินไปอาจส่งผลเสียต่อร่างกาย หรือว่าเป็นภาระร่างกายในช่วงสั้นๆก็ได้ ฉะนั้นสมมติคนที่ปกติไม่ได้ออกกำลังกายอยู่ดีอยากจะมาต้านไวรัสลูกป่วยเป็นมาไม่อยากจะติดเลยค่ะทำยังไงก็ไปเดินไปวิ่ง สี่สิบห้า นาที หกสิบ นาทีก็ได้แล้วนะครับไม่ไม่ต้องไปมาราธอนเพื่อแบบเดี๋ยวฉันจะไปวิ่งฮาล์ฟมาราธอนเพื่อป้องกันการติดเชื้อไวรัสไม่ต้องอ่านเรื่องการดูแลตัวเองดื่มน้ำอันนี้ตรงไปตรงมาทำให้ร่างกายมีความไหลลื่นเพราะร่างกายกำจัดของเสียตลอดเพราะร่างกายเต็มไปด้วยของเสียตลอดเวลาการที่เรามีน้ำเข้าไปหมายความว่าความเข้มข้นของของเสียในร่างกายจะลดลงนี่คือหลักการของน้ำแต่น้ำอ่ะก็จะมีอีกก็จะมีคนที่กินน้ำมากไปมากจนเกลือแร่เนี่ยมันเปลี่ยนเกลือแร่ต่ำฉี่เยอะเกินไปโซเดียมต่ำร้ายที่สุดที่เคยเห็นมาในชีวิตก็คือกลับมาด้วยชักฉะนั้นอันนี้คือคำแนะนำที่ผมคิดว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่านอนให้พอดื่มน้ำออกกำลังกายแต่แค่อยากให้รู้เพิ่มขึ้นนิดนึงว่ามันมีข้อดีได้แต่มันก็มีข้อเสียได้ส่วนสิ่งที่อยากให้เพิ่มภูมิตัวเองขอเลียนแบบยุคโควิดละกันมันเป็นยุคของวิตามินซีมันเป็นยุคของวิตามินดีหลายคนก็จะถกเถียงกันแต่ผมว่าผมก็ไม่ได้อยากจะเถียงว่าจริงๆมันต้องกินเท่าไหร่อะไรยังไงแต่ผมขอใช้เป็นคำพูดที่ว่าในภาวะปกติวิตามินซีกับดีที่ไม่ต้องเยอะมากเราไม่เป็นโรคแต่ถ้าเราต้องการป้องกันตัวเองล่ะต้องการให้ภูมิคุ้มกันทำงานดีขึ้นล่ะวิตามินซีกับวิตามินดีควรจะขยับมาสูงกว่าเดิมและภูมิคุ้มกันเราจะทำงานได้ดีขึ้น